ก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับ ชุดนี้เพิ่งฝึกซ้อมได้2 อาทิตย์นะครับ
บันดาลสงครามฟังของมา
ผิดพลาดก็ต้องขออภัยตัวเองนะเพียงแค่2 อาทิตย์เท่านั้นเองที่ฝึกกันมาสำหรับทีมงานของ
จำปาเมืองลา
ชุด
ว
นางรำจากบ้านป่าบงหรือ วัดพระบาททุ่งอ้อ
ใจอบอุ่นใจของเรา
ส่วนสำหรับคนถือป้ายนะครับโอ้
บ่มีเท่าหาสาวลาวแก้ม
นี่ครับ เป็นสาวเหลือน้อย
กราบขอพร
สาวคำไหว
ผู้แขนคอ
อันนี้คือผู้นำทีม ประสบการณ์เยอะนะครับสำหรับผู้ถือป้ายนะครับ
แห่งวัดปากแดง สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา เหมือนใจฮักต้องหมดฟ้าดลบันดาลให้ได้
งานปอยหลวงวัดน้ำแพร่ต้าไม้ลุง อำเภอตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม แต่คณะจ้างฟ้อนที่เห็นนี่ก็คือวัดพระบาทตุ้งอ้อตำบลสันกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม
ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ฮักกันเด้ออ้ายเด้อฮักกันเด้ออ้ายเด้อฮักกันเด้ออ้ายเด้อ
กราบขอพรเจ้าปู่ตาผู้แขนคอ มือ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแดง
นี่คือสเต็ปการเต้น
สาธุเด้อ
จากทีมงานจ้างฟ้อน
ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง
วัดพระบาททุ่งอ้อ ในจังหวัด
แยงด้วยใจศรัทธา เหมือนใจฮักต้องหมดฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบตบตา ฮักจึงบ่เว้าเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาทามโก ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ฮักกันเด้ออ้ายเด้อ ฮักกันเด้ออ้ายเด้อ ฮักกันเด้ออ้ายเด้อ
ตอนนี้เป็นคณะของตำบล ของวัดน้ำแพร่ต้าไม้ลุงนะครับ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับสาวงามจากบ้านทุ่งอ้อ
ชุดนี้นะครับ
สเต็ปแรกกับอ้อมกอดเขมราฐครับ สเต็ปที่ 2 เอาละครับ ครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ อย่างที่บอกไว้ เพิ่งฝึกซ้อมได้ 2 อาทิตย์มานี้เองนะครับ
ค่ำคืนนี้มีจันทร์สวยส่องสกาว เมฆขาวพราวเรียงราย เห็นดาวเกลื่อนท้องนภานะ ใจหายคนรักไกลและไม่หมายชื่อ
บรรยากาศนี่น่าจะมาตอนกลางคืนเนาะ มีทั้งแสงเดือนและแสงดาว
ไม่มีแม้แต่เงาเธอ เพียงเธอกายเฝ้ายืน ไร้คนเกี่ยวก้อยแสนเศร้า
ชอบคุณยายที่ถือป้ายนะครับผม เต้นนี่ ถึงท่าเดียวแต่ก็กินขาดนะครับผม เพลงนี้ม่วนนะ เพลงนี้ ชื่อเพลงเหรอ ผมลืมชื่อไปแล้ว
น้องเนื้อทองจะอยู่แห่งใด เห็นใจพี่สักครั้ง ย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ย อย่าช้า มาสิมา พี่จะพาน้องชู
อันนี้ม่วนงานสันเล้า งานปอยหลวงวัดต้าไม้ลุงน้ำแพร่ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเจียงใหม่นะครับผม เริ่มแล้วนะครับผม งานปอยหลวงนะครับผม ฉลองพระวิหารนะครับผม
ยังคอยแม่ดึกคอ เฝ้ารอเพลงริมโทรเรียกเธอ
อันนี้วัยรุ่นยุค 70 นะครับผม วัยรุ่นยุค 70 มาแดนซ์ แดนซ์เพื่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พ่อแม่พี่น้อง หรือว่าลูกๆ หลานๆ ได้รับชมนะครับผม
นกลับสิน้องเอ๋ย อย่าช้า มาสิมา พี่จะพาน้องชม พี่ยังรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ใต้สูงรักริงงอ ทุกคืนค่ำพี่ยังคอยแม้ดึกโค
เพลงนี้ผมจ๋ำจื้อได้แล้วนะครับผม จื้อเพลงรักลิงโงนะ ม่วนนะครับเพลงนี้ ฝากติดตาม ตบมือครับผม ตบบ่ได้นะ กำกล้องอยู่นะครับผม นะครับ ขอบคุณนะครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์หื้อตวยนะครับ
สินน้ำใจ๋
กับ
เล็กๆ
น้อยๆ ช่องยูทูบน้อยๆ ของช่องนี้จื้อช่องอ้ายดี้แคบไขนะครับผม ฝากติดตาม กดไลก์ กดติดตามหื้อตวยนะครับ
ขอบคุณมากครับ อย่างที่บอกไว้ ทีมชุดนี้เพิ่งฝึกได้ 2 อาทิตย์มานี้เองครับ จากทั้งหมด 12 นางรำ วันนี้มาแค่หก บวกอีกหนึ่ง คนถือป้ายเป็นเจ็ด ขอบคุณมากสำหรับทีมงานของวัดพระบาททุ่งอ้อ บ้านป่าบง ตำบลสันกลาง อำเภอสันป่าตอง ครับ มีโอกาสแล้วปี๋หน้าปะกั๋นแน่นะครับ ปอยหลวงวัดป่าบงเนาะ สำหรับตอนนี้ก็เรียนเชิญทุกท่าน ทั้งพี่น้องบ้านป่าบง พี่น้องบ้านหลายๆ ตี้ หลายๆ แห่ง พร้อมทั้งทีมงานจ้างฟ้อน อันนี้มาจากศรีสุพรรณเนาะ ถ้าจ๋ำบ่ผิด <laughs> ครับ ก็เรียนเชิญเนอะ
โอเคครับผม ขอจบ
รู้สึก
การถ่ายทำ
แล้วตอนเนี้ย
สารคดีงานปอยหลวงตี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆ ใหม่ๆ ต่อๆ ให้รับชมนะครับผม ผมมีหลายอย่างนะครับผม
พี่น้องทุกท่านได้
ตึงบอกไฟ ตึงแข่งกลอง ตึง
อิ่มหนำสำราญนะครับ ในวัดนะครับ
ตึงหลายอย่างครับผม ฝากกดติดตามหื้อตวยนะครับผม ถ้าติดตามคลิปผมก็จะได้หันตี้ผมถ่ายหื้อรับชมเรื่อยๆ นะครับผม อันนี้จ้างฟ้อนก็จะเริ่มแล้ว เดี๋ยวผมจะถ่ายแหมคลิปนึ่งเนาะ โอเคครับผม อันนี้เป๋นจ้างฟ้อน
วัดศรีสุพรรณ ตำบลหนองแก๋ว
ต้อนฮับขบวนหัววัดนะครับผม อันนี้เปิ้นฮ้องว่าฟ้อนเล็บเนาะ ตางภาคเหนือนะครับผม ว่าจะจบก๋านถ่ายทำ พอดีจ้างฟ้อนเปิ้นขึ้นมาฟ้อนเนาะ ถ่ายหื้อรับชมเหียสักหน้อยนะครับเนาะ อย่าไปลืมกดติดตาม กดไลก์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับผม กับช่องอ้ายดี้แคบไขนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวขอจบก๋านถ่ายทำตี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวรับชมคลิปต่อไปในวันถัดไปนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม